ผมทีมงานพ่อเส็งเทวดาก็เข้ามาแล้วนะครับ กำลังแต่งอยู่ สิแต่งไปประกวดบ่พ่อ อีพ่อถักเองบ่นั่น สุดยอดเลยนะครับ แดงอองตัง แต่งกับบ่แต่งมันแพงลื่นกันหลายปานใดอีพ่อ <laughs> ผมกำลังเปลี่ยนเคราอยู่นะครับ เปลี่ยนเคราแดงๆ งามๆ โดยทีมงานพ่อเส็งเลยนะครับมื้อนี้ ตัวแต่งอยู่หั่นหลายปานใดอีพ่อ 34,000 บาท ตัวเดียวบ่พ่อมื้อนี้
แม่ลูก แม่หนึ่ง แม่ม่านเนี่ย
แม่ม่านนี่หลายปานใดอีพ่อ 45 โดยทีมงานพ่อเส็งนะครับ
แม่มันนี่ละ แต่ว่าสิขายแยกกันออกไป
ครับผม